ราวกับสัญชาตญาณบอกว่าฝันนี้ไม่ใช่ความฝันธรรมดา ในช่วงสายมีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามา ครูวงแขซึ่งเป็นครูประจำชั้น แนะนำเด็กหญิงคนนั้นด้วยชื่อที่คุ้นหูใครหลายคน พลอยเธอสูงชุดนักเรียนเนียบ ผิวขาวจัด ผมเรียบตรงถูกถักเปียอย่างประณีต สายตาของพลอยเยือกเย็นผิดจากเด็กในวัยเดียวกัน แววไม่น่ามองสบตาเธอแล้วต้องรีบเบือนหน้าหนี เพราะแววรู้สึกเหมือนเธอกำลังมองดวงตาคู่นั้นอีกครั้ง ดวงตาในฝันที่เป็นคำว่าของข้า ตั้งแต่วันแรกที่พลอยเข้ามาในห้องเรียน บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างประหลาด เพื่อนๆบางคนเริ่มมีอาการหวาดผวา ครูวงแขถึงกับลืมสอนไปครู่หนึ่งเมื่อพลอยพูดถึง ควันไฟจากร่างกายมนุษย์ กลางชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์ยังไม่มีปี่มีขลุ่ย ในห้องเรียนเงียบสนิทหลังจากคำพูดนั้น ครูมองพลอยด้วยสายตาสงสัยแต่พยายามเก็บอาการ นักเรียนบางคนหัวเราะกลบเกลื่อน แต่แววรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบที่เล่ทางต้นคอ หลังเลิกเรียน แววเดินกลับบ้านลำพัง พื้นดินยังชื้นจากฝนเมื่อคืน ริมทางเต็มไปด้วยเสียงแมลงร้องขับขาน